คุณวิเศษจะปรากฏแม้ในช่วงชะตาเมืองมีวิกฤตตอนที่หนึ่ง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ป้าฟองฟองสนานจามรจันทร์โหรสมัครเล่น ก็กลับมาพบกันทาง YouTube ของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ป้าฟองจะได้มีแรง กำลังใจมาหา เกณฑ์โหรที่สำคัญสำคัญและเกร็ดโหรมาเล่าให้ฟัง บทเอ่อ YouTube ของพวกเราตอนนี้นำมาจากบทความแม่หมอสมัครเล่น ตอนที่สาม สี่ร้อยห้าสิบ ตีความตีพิมพ์ในเอ็กไซต์ไทยโพสต์ วันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเค้าโครงนะคะ เขียนมาหลายตอนละ เรื่องดวงเมือง ที่ป้าฟองขอให้คนไทยช่วยกันฟันฝ่าพาดวงเมืองไปให้พ้น สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างต่ำ ถ้าจะดีไปให้ถึงวันเกิดดวงเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วคุณวิเศษจะปรากฏให้เห็นว่าดวงเมืองที่อาถรรพ์แรงนักเนี่ยเป็นยังไง นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่ขอให้การให้กันฟันฝ่าอยู่ ขนาดในช่วงอย่างนี้ ดวงเมืองที่ออกแบบมาโดย ครูโหรชั้นยอดนะพระยาโหราธิบดี และคณะในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งป้าฟองกำลังไปสืบหาว่าใครเป็นหัวหน้าเอ่อเจ้ากรมโหร หรือพระยาโหราธิบดีในช่วงนั้น แล้ว โดยพระองค์เอง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็ทรงเป็นโหรนะคะ วันหน้าจะเอามาเล่าให้ฟังเป็นเกร็ดเลย ความรู้ทางโหรของพระองค์เนี่ยอาจจะระดับพระยาโหราธิบดี ทรงเป็นทั้งนักรบเป็นทั้งโหรแล้วก็เป็นทั้งกวี เรียกกันว่าอัจฉริยะเลยทีเดียวอะนะเออป้าฟองนี่มีความรู้ทางโหรระดับพระยาโหราธิบดีเป็น ด็อกเตอร์ป้าฟองก็อนุบาล แบบมีแต่เกร็ดแบบไม่รู้จริงสักอย่างอะรู้เหมือนเป็ดอดีตนักข่าวไง เอาละมาว่ากันเลย เรื่องคุณวิเศษจะปรากฏแม้ในช่วงชะตาเมืองมีวิกฤตตอนที่หนึ่ง ความว่าป้าฟองยังย้ำเหมือนเดิมว่าดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ที่ถือกำเนิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โอ้ผิดเป็นเทือกเลยบทความตอนนี้ไม่มีคนดูเลยไม่มีคนช่วยดูเลยค่ะท่านผู้ฟังเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนั้น เกิดท่ามกลางภัยสงครามและความแตกแยก เมืองจึงถูกออกแบบมาให้รอดเสมอไม่ว่าจะวุ่นวายหรือเจอเรื่องหนักขนาดไหนแล้วทุกครั้งที่เกิดวิกฤตก็จะมีโอกาสตามมา เช่นคราวสงครามเก้าทัพ ศึกเก้าทัพมากำลังพลของพม่าข้าศึกสองของเราหนึ่งแล้วช่วงนั้นเรากำลังเข็ดขยาดกับพม่าเพราะว่าเสียกรุงครั้งที่สองอ่ะ กรุงศรีอยุธยาถูกเผาทั้งเมืองอ่ะ ต้องหนีมามาเพื่อสร้างเมืองใหม่อ่ะ ที่กรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็มาที่ เอ่อฝั่งฝั่งกรุงเทพอ่ะฝั่งบางกอกอ่ะ นะยังเข็ดขยาดพม่าข้าศึกอยู่เลย สองต่อหนึ่งด้วยมาทุกทิศทุกทางเก้าทัพ ปรากฏว่า กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ รวมรวมทั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งเพิ่งปราบดาภิเษกในขณะนั้น ก็กำลังสร้างบ้านแปลงเมืองถ้าพูดตรงๆอ่ะก็ช่วยกันพาคนไทยลุกขึ้นสู้อ่ะ แล้วในที่สุดเมื่อเราชนะศึกลาดหญ้าและศึกอื่นๆเองแล้วไม่ใช่ว่าเราจะชนะนะคะปรากฏว่า อริ วินาศศัตรูเบาวินาศแล้วก็ปัตตนิศัตรูคู่รบกันก็ถูกวางไว้ให้อยู่ภพวินาศพวกเขาก็ยกทัพกลับไปเองเพราะว่าพระเจ้าประดุงมีปัญหาภายในเห็นไหมคะ ดวงเมืองออกแบบมาอาถรรพ์มากๆเลยวันหน้าเดี๋ยวค่อยเล่ามากกว่านี้แล้วในช่วงนั้นเนี่ยเนี่ยใครไม่ฟัง YouTube เนี่ยจะเสียเปรียบเพราะว่าป้าฟองจะใส่เกร็ดมากกว่าบทความที่ลงใน เอ็กไซต์ไทยโพสต์นะใครที่ฟัง YouTube เนี่ยก็จะได้รู้เลยว่า ราชอาณาจักรสยามของเราขยายไปนู่นน่ะโอ้โหถึงนู่นน่ะ ไปหมดเลยอ่ะเออเอาอ่ะถึงสิบสองปันนาใครจะเชื่อ ซีซัวปันนานั่นแหละ ไปหมดเลยแล้วเราก็ได้เชียงใหม่กลับมาเออเชียงใหม่เนี่ยพยายามถูกพม่าปกครองมานานนะในที่สุดเนี่ยทางเจ้าที่เชียงใหม่ก็มาช่วยกันสู้เพื่อความเป็นอิสระ ราชอาณาจักรสยามตอนนั้นโอ้โหแผ่กว้างไกลด้วยพระบรมเดชานุภาพของในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง แล้วก็เรามาเสียกรุงมากกว่าดินแดนที่เรามีไม่ใช่เสียกรุงเสียดินแดนมากกว่าดินแดนที่เรามีอยู่ในปัจจุบันตอนถูกล่าเมืองขึ้นน่ะเราจำแขนขาดแต่ว่าพวกเราอยู่แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะเราก็มีความสุขตามประสาเราเห็นไหมคนไทยอ่ะพอถึงที่สุดเราจะรู้จักพอเพียง คราวนี้ก็เช่นกันที่เป็นอยู่ทั่วโลกคือ ทั่วโลกเดือดร้อนมากมายด้วยโรคโควิด สิบเก้า ตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะ วันรายงานเมื่อ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตายไป ห้าสิบสาม เอ้ยไม่ใช่ค่ะติดเชื้อไป ห้าสิบสาม ล้านคนแล้ว <laughs> สองวันล้าน สามวันล้านเนี่ยป้าฟองขนหัวลุก แต่คนไทยเนี่ยยังอยู่สุขสบายเยอะๆแบบประท้วงกันอุตลุดเออ ของไทยที่มหาวิทยาลัยของไทยของพวกเราก่อนหน้าที่จะติดโควิด สิบเก้า เนี่ยจำได้ใช่ไหมคะพระท่านโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งกำลังจะเป็น ex President ของอเมริกาในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะว่าโจไบเดน elected president กำลังจะจะทำพิธีสาบานตน แล้วเที่ยงวันนั้นเนี่ยที่อเมริกาประธานาธิบดีคนเก่าก็จะต้องออกจากทำเนียบขาวล่ะเอ่อวันที่ ยี่สิบ ธันวานะจำไว้เอ่อ ก่อนหน้านี้พระท่านโดนัลด์ทรัมป์ ได้อ้างอิงตัวเลขมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินนะตอนที่โควิดกำลังเริ่มใหม่ๆอ่ะเคยจัดอันดับให้ประเทศไทยเป็นอันดับที่หกของโลกในการรับมือโรคอุบัติใหม่ พร้อมกับบอกว่าประธานาธิบดีนี่แหละมี ซี ดี ซี มีอะไรต่อมีอะไรพร้อมหมดวิทยาศาสตร์การแพทย์บริษัทยาใหญ่ๆอ่ะเออเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะในการรับมือโรคอุบัติใหม่ แต่ในที่สุดคนไทยเมืองไทยรัฐบาลไทยทุกภาคส่วนของไทยทั้งไม่รู้กี่นิ้วต่อกี่นิ้วก็ช่วยกันทำได้ดีกว่าสหรัฐอเมริกาที่เป็นที่หนึ่งของจอห์นฮอปกิน เราติดเชื้อ ยังไม่ถึง สี่พัน ดีนะวันที่ลงเสียงเนี่ยคือวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตาย หกสิบ คนทั่วโลกตายหลายแสนแล้วตัวเลขติดเชื้อมโหฬารบานเบิก เออ แล้ว ที่สำคัญคือไม่น่าเชื่อเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่พฤหัสบดีจร ยกจากราศีธนูเข้าราศีมังกรวันแรกเล็งพระจันทร์ค่ะคลุต้องสสีโชคจะรู้โยกยุวภาผีว่าหญิงจะรู้สามีเหมือนดุจจะปองศัตรูจะปลาชยโชคจะสนองเห็นไหมคะโชคใหญ่ก็สนองประเทศไทย โดย ดับเบิลยู เอช โอ โดยผู้อำนวยการใหญ่ ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกได้ทวีตข้อความออกมาให้ทุกประเทศทำตามประเทศไทยที่ใช้เวลาพัฒนาระบบสาธารณสุขมีอสมมาเสริมเนี่ย สี่สิบ ปีมาแล้วในที่สุดได้เรียนรู้จากโรคอุบัติใหม่ในอดีตที่เป็นปัญหามาอย่างเช่นซาร์อย่างเช่นไข้หวัดนกจนของพวกเราขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง เป็นท็อปของโลกอ่ะเขาบอกเลยว่าให้ดูอย่างประเทศไทยโอ้ป้าฟองขนลุกซู่เลยเนี่ยคันละตกคันรู้ต้องสสิโชคจริงๆ ใครที่ดวงชะตาเดิมมีพระจันทร์อยู่ที่พฤษภอยู่ที่มังกรไม่ใช่อยู่ที่กรกฎอยู่ที่กันแล้วมังกรยังไงก็มีโชคเพียงแต่จะเป็นโชคแบบไหนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพระจันทร์อยู่กันไงคะ วันที่สิบสี่ที่ผ่านมาได้เลยจาก ดับเบิลยู เอช โอ จากองค์การอนามัยโลกได้โชคอ่ะเออมาพอให้สบายใจว่าวันที่สองธันวาคมเนี่ยข้าพเจ้าจะไปหรือว่าจะอยู่ <laughs> ไม่ใช่ว่ามีโชคแล้วจะไม่เกิดเรื่องนะเออถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วเป็นมะเร็งเห็นไหมคะเป็นมะเร็งแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยคลาสสิกที่สุดเลยโอเคเรามาว่ากัน ต่อนะคะ อย่างไรก็ตามแม้เราจะรับมือเรื่องโควิด สิบเก้า ได้แต่ส่วนร้ายก็คือเป็นระยะที่ป้าฟองบอกว่าขอให้คนไทยช่วยกันพาเมืองฟันฝ่าตั้งแต่วันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปให้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวขอเปิดแอร์หน่อยนะคะ เอ่อ ถ้าจะให้ดีขอให้ ยาวไปถึง นู่นน่ะ วันเกิดดวงเมือง ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นเรื่องดูเดือดเลือดพล่านมากๆ เช่น เช่นโควิด สิบเก้า โศกนาฏกรรม สามสิบ ศพที่โคราช การท้าทายเผชิญหน้ากันในเมืองเรื่องสถาบันน่าจะบรรเทาลง น่าจะลดลงแต่ไม่หายไปนะคะ แค่ลดลง เอ่อ บางคนดีหรือยังป้าก็บอกว่าไม่มีดีหมด แย่หรือยังป้าไม่มีแย่หมดอ่ะ ก็พยายามบอกอะนะ บางคนก็ไม่ค่อยพยายามเข้าใจ ชอบถามดีถามร้ายถูกดุทุกคน คือยังไม่หมดเสียทีเดียวป้าฟองเกรงอุบัติเหตุใหญ่ แบบโรงแรมถล่มที่โคราชเนี่ย อยู่ๆก็จะเกิดชนิดที่ผัวผ่าผัวผ่าเช่น ท่อแก๊สระเบิดที่สมุทรปราการน่ะเกณฑ์เนี้ย อังคารตรึงกับราหูในดวงเมืองนะคะ หลังจากนั้นหลังจากวันเกิดดวงเมืองไปแล้ว แม้จะยังจะมีช่วงวุ่นวายอยู่ตามธรรมชาติการเมือง แต่จะเป็นระยะของการเริ่มต้นที่ดีของปีทองทางเศรษฐกิจ และปีแห่งการเจรจาสันติภาพเข้าอกเข้าใจกันไปหนึ่งปี แต่ขนาดยังต้องฟันฝ่ากันอีกหลายยก สิ่งดีๆก็เริ่มปรากฏให้เห็นแล้ว ดังจะทยอยเขียนคือ เอ่อไม่ใช่มีตอนนี้ตอนเดียวนะหนึ่ง เริ่ม ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปรากฏการณ์พฤหัสบดีจรหัวหน้าดาวดีตัวแทนพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองชะตาเมืองและโลกที่ราศีเมษ และเป็นตัวแทนของโชค ก็เริ่มเดินนำหน้าพระเสาร์จรหัวหน้าดาวร้ายและจะนำไปอีกยี่สิบปี คือพระเสาร์อ่ะหัวหน้าดาวร้ายไม่ต้องบอกอะนะว่าใครบ้าง ต้องเดินตามพระฤหัสบดีจรไปอีกยี่สิบปีโดยประมาณค่อยจะเข้ายุคใหม่อีกยุคที่สิบสี่ของกรุงรัตนโกสินทร์แต่ระหว่างนั้นบางทีพระฤหัสบดีอาจจะพลั้งพลาดไปบ้างอาจจะพลาดพลั้งไปบ้างมันก็ต้องมีบ้างแหละพระเสาร์ พระเสาร์พลิกกลายเป็นได้เปรียบก็จะมีแต่ว่า ยังไงยังไงมันก็ไม่ ลดทอนการที่พระฤหัสบดีได้นำหน้าพระเสาร์นั่นแหละคือล้ำหน้าไปอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งก็เดินมุดหน้าไปเลยอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามไล่ตามแบบงุ่มง่ามเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเดินช้าไง ก็ว่ากันไปเกณฑ์ร้ายอื่นยังรออยู่แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ถือว่าล้ำหน้ามีโหรท่านหนึ่งท่านอ่านตรงนี้ได้เฉียบมากป้าฟองหาชื่อท่านไม่ทันซะละ ที่บอกว่าพฤหัสบดี นำหน้าเนี่ยเนี่ยป้าฟองก็อาศัยว่าบางท่านเนี่ยเก่งมากป้าฟองก็ ไปดูของท่านเอามาจากแฟนเพจ บ้านหมอดูวัชรพล จากคุณนันสกรนพรัตน์วิมลท่านเขียนได้ดีมากเรื่องพฤหัสบดีจรนำหน้าพระเสาร์จรไปเรื่อยไปอีกนานเนี่ย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ผลจากเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวป้าฟองเอามาขยาย ก็คือผลจากข้อหนึ่งเนี่ยนะพฤหัสบดีจรนำหน้าพระเสาร์จรย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ฝ่ายต้องการล้มล้างปฏิรูปสถาบันฝ่ายประชาธิปไตยที่ออกอาการก้าวร้าวรุนแรงเรียกร้องไร้รากไล่ล่าฝ่ายที่เห็นต่างมาตั้งแต่ประมาณกลางกรกลางกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บวกผสมโรงกับ พระมฤตยูจรเดินถอยหลังก็จะเอาสองสี่เจ็ดห้าคืนมานั่นแหละ เริ่มเจอแต่เจอปฏิกิริยาโต้กลับที่ก่อตัวขึ้นตั้งแต่ก่อนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นน่ะคนไทยอึดอัดพวกนี้มาเล่นอะไรมาเล่นเจ้ามาเล่นสถาบันเนี่ยนะเอออึดอัดอึดอัดเหมือนคนท้องอืดปวดเอ่อ แบบเอออึกอักกันทั้งเมืองเลยไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ปรากฏว่าก็มีปรากฏการณ์ กราบสนั่นสนั่นเมืองเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำได้ใช่ไหมคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏการอึกอักอึกอักเหมือนคนท้องอืดเล่นสถาบันฉันหรือ กลุ่มเอาสถาบันก็เริ่มก่อตัวกันติดแห่งแรกที่เมืองชน ชุมนุมกัน ยังไม่มากเท่าไหร่วันนั้น สสคงทนไม่ไหวอ่ะนำประชาชนชุมนุม ตามด้วยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความจงรักภักดีจากปลายด้ามขวาน เสื้อเหลืองเป็นหลักชมพูแซมจากนราธิวาสจากสามอำเภอ เออ สุไหงโกลกด้วยอ่ะ ป้าฟองกำลังอยากไปอยากไปตอนนี้เห็นดอกเตอร์วิรไทยสันติประภพอดีตผู้ว่าการธนาคารประเทศไทย ท่านเป็นกรรมการมูลนิธิปิดทองหลังพระเนี่ยไปเดินอยู่ในตลาดอ่ะ สมัยก่อนเดินไม่ได้นะคะ เออระเบิดทั้งนั้นปืนทั้งนั้น เออเนี่ยเห็นไหม พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่สิบละ เออทรงเอาจริงค่ะ แล้วโอ้โหชาวมุสลิมเนี่ยรักพระองค์มาก เพราะว่าอะไรเดี๋ยววันหน้าค่อยคุยกัน อ๋อ คือ คือ อ้าวเราก็พูดอย่างนี้แหละเนาะเออ ก็ชาวนราธิวาสก็ออกมาเป็นจังหวัดแรกเลยปกป้องสถาบันจำนวนมาก หลังจากนั้นก็ขึ้นกันในระดับอำเภอท่านผู้ฟัง ครั้นค่ำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันแรกที่พฤหัสบดีจร เดินนำหน้าพระเสาร์จรเล็กน้อย ทั่วประเทศก็กระหึ่ม เมื่อในหลวงรัชกาลที่สิบพระราชินี สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา สมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ได้เสด็จเยี่ยมพระสกนิกรที่ไปถวายการส่งเสด็จ หลังจากทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันปิยมหาราชในพระบรมมหาราชวัง นี่คือสิ่งที่แฟนเพจบ้านหมอดูวัชรพล โดยนันสกรนพรัตน์วิมลท่านเผยแพร่ ถ้าท่านเป็นโหรท่านพวกท่านต้องไปดูกับท่านนะ เพราะว่าอ่านออกมาแบบเจ๋งมาก เอ่อวาระต่อไปพฤหัสบดีจรจะต้องนำคณะดาวดีดวงอื่นในเมือง โรมรันพันตูกับหัวหน้าดาวร้ายและคณะไปอีกประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ยป้าฟองบอก ตามอาการของยุคที่ สิบสาม ของกรุงรัตนโกสินทร์ที่จะมีการต่อสู้ทางความคิดอุดมการณ์ที่สำคัญสำคัญ แต่พระเสาร์จรหัวหน้าดาวร้ายต้องเป็นฝ่ายไล่ล่า ตามหลังพฤหัสบดีจรหัวหน้าดาวดีไปอีกนานผลัดกันรุกผลัดกันรับ แต่ในที่สุดมันก็จะออกมาเหมือนเดิมคือสถาบันก็ยังอยู่คงอยู่คู่ประเทศไทยที่ป้าฟองได้พยายามบอกมาตลอด สอง พฤหัสบดีจร ได้เกณฑ์สำคัญทางโหร เริ่ม สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อท่านย้ายจากธนูเข้าไปเดินในราศีมังกร จนถึงวันที่เริ่มนะคะ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจะอยู่ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่าวันแรกเลย สิบสี่ พฤศจิกายน อย่างป้าฟองบอก องค์การ ดับเบิลยู เอ่อ องค์การอนามัยโลกบอก เฮ้ย ประเทศไทยนี่เยี่ยมอ่ะ ช่วยเอาอย่างประเทศไทยด้วยระบบสาธารณสุขขนลุกสู้ เออ แบบไม่น่าเชื่อนะคะว่าในวิกฤตมันมีโอกาสอะ ในวิกฤตสามนิ้วบ้าง สองนิ้วบ้าง เราก็มีโอกาสนะ แล้วก็บางทีในวิกฤตมันก็ทำให้คนไทยนี่ตื่นตัว ไปไหนไปเจอชาวบ้านต่างจังหวัดก็บ่นมาว่าเอายังไงอ่ะป้าบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เราก็ได้เห็นไง ไม่มีหรอกที่ไหนในโลกอ่ะที่จะมีความเห็นสอดคล้องกันไปทั้งหมด นั่นเรียกกันว่าถูกฝังชิปละ <laughs> มีแตกต่างบ้างเราก็อดทนเอา เราก็มีเมตตาไป อืมปรากฏว่าวันแรกเลย สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์การอนามัยโลกอาละวาด <laughs> ไม่ใช่อาละวาดอะชื่นชมยินดีคลุต้องสสิโชค ประเทศไทยมีโชค สองจุดหนึ่ง อย่างที่บอกไปแล้ว อัน อัน อันนี้ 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 อัน เขียนบทความนี้เขียนก่อนวันที่ สิบสี่ นะ ตอนนี้เอาสถานการณ์ที่เขียนไปว่าเอาเป็น สองจุดสอง ก็ได้ เอาแก้ แก้ แก้ เอ่อ สองจุดสอง อย่างที่บอกไปแล้ว เป็นวันที่ความอึดอัดใจในเมืองรอบนี้ อันเกิดจากพฤหัสบดีจร เอ่อ พฤหัสบดีตรึงกับพระเสาร์ในดวงเมืองจะค่อยๆลดลง ยังมีรอบต่อๆไป และแม้จะมีแรงอึดอัดใจจากปรากฏการณ์ดาวอื่นตรึงกัน แต่ขนาดจะย่อมกว่าที่ผ่านมาเช่นขณะนี้พระอังคารตรึงกับพระราหู โอ้ ป้าฟองกลัวอุบัติเหตุ แง่แง่แง่ กลัวฟืนไฟ มันมีแล้วเรื่องการปะทะกันน่ะ เอ่อ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไปที่นครเจอเลย แล้วก็ไป เอ่อ ที่พังงาก็เจอนะคะ แล้วปรากฏว่าขบวนเสด็จก็เจอหันหลังให้ยกสามนิ้วเห็นไหมคะ ยังรุนแรงอยู่ เอ่อ ไม่เป็นไรเราก็ว่ากันไป สองจุดสาม เป็นระยะของการถูกโฉลกกับการใช้พระคุณมากกว่าพระเดชในเมือง เพราะพฤหัสบดีจรที่ราศีมังกรได้มาตรฐานอ่อนอับแสง พลังน้อยทางโหรเรียกว่านิด แถมไปอยู่ในบ้านเดิมของพระเสาร์คือราศีมังกร ป้าฟองจึงขออ่านว่าเป็นระยะที่ฝ่ายพระสยามฝ่ายบ้านเมือง จะต้องใช้พระคุณมากกว่าพระเดช ใช้พระคุณด้านกฎหมายนะ ใช้พระเดชด้านกฎหมายอะ เอ่ ใช้พระเดชด้านหมอเห็นไหมคะผลออกมาดีอะลีลาที่เคยเกิดขึ้นแล้วมีให้เห็นเป็นตัวอย่างเมื่อประมาณต้นมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ต้องใช้แพทย์บุคลากรทางการแพทย์อสมที่มักจะเป็นฝ่ายให้คุณความดีมากกว่าร้ายเช่นถ้าจำเป็นต้องทำร้ายคนไข้โดยการผ่าตัดก็เพื่อรักษานั่นเอง เอามารับมือโควิด สิบเก้า แล้วก็ สองจุดสี่ ระยะที่โดดเด่น หากเป็นคนจะได้ยศยิ่งพระยา เอ่อ ยศยิ่งพระยานะคะพระยาต้องมากกว่าพระยาเป็นเจ้าพระยานี่แหละอธิบายคือหากผู้มีอำนาจทำได้เหมาะสมกับสภาวะท้าทายและปัญหาตามข้อสองแล้ว พฤหัสบดีจรที่มังกรซึ่งเป็นดินแดนของการบริหารราชการแผ่นดินแบกภาระหนักคณะรัฐบาลของเมืองภพที่สิบกัมมะนี่แหละแม้มาตรฐานจะต่ำอ่อนๆพฤหัสบดีนะคะจะต่ำอ่อนๆใจดีหยวนหยวนตึงตึงหย่อนหย่อนจับจับปล่อยปล่อย <laughs> คงนึกออก <laughs> ทำไมจับแล้วปล่อย <laughs> ทำไมใช้แค่พรบชุมนุม ทำไมใช้แค่พรบความสะอาด <laughs> ทำไมไม่ใช้เอ่อหนึ่งหนึ่งสอง ทำไมใช้ทำไมไม่ใช้ เอ่อกฎหมายที่แรงกว่านี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ น่าจะมีคณะไหนเนี่ย <laughs> ให้คำปรึกษาท่านนายกเนี่ย <laughs> จับจับเออต่ำต่ำอ่อนอ่อนใจดีหยวนหยวนตึงตึงหย่อนหย่อนจับจับปล่อยปล่อย แต่ทางโหรกลับเป็นเกณฑ์สำคัญที่จะทำให้เมืองได้ชื่อเสียงเกียรติคุณถ้าเป็นคนเป็นระยะที่จะได้เป็นพระยานาหมื่นนาพัน ยิ่งกว่าพระยานาหมื่นนาพัน เอ่อต้องบอกว่ายิ่งกว่า ตามโฉลกที่ท่องกันพวกที่เรียนโหรปัสสาวะทัศต้ององค์เกณฑ์คือราศีเอ่อประเภทที่มีสัตว์สี่เท้าเป็นสัญลักษณ์อย่างเช่นเมษอะแพะหรือแกะเนี่ยนะ ถ้าเกิดชีวะคือพฤหัสบดีจันทร์ภูเมนคือพระอังคารผ่องแผ้วอีกองค์สุริเยนทรงยศหรือพระอาทิตย์ ไปอยู่ในภพที่สิบถ้าเป็นดวงชะตาเดิมและดวงชะตาจร ก็มีโอกาสแล้วจะเห็นได้ชัดถ้าเป็นพฤหัสบดีเพราะว่าท่าน อยู่อยู่ไหนก็อยู่หนึ่งปีโดยประมาณสี่สถานเลิศแล้วยศยิ่งพระยาเห็นไหมคะวันแรกอะองค์การอนามัยโลกมาเลย ตัวอย่างเช่นตัวอย่างในแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาการใช้อำนาจในเมืองแบบพระคุณมากกว่าพระเดช <coughs> ขอโทษค่ะ คือการต้องใช้พรกฉุกเฉินรับมือโควิด สิบเก้า แล้วมือไม้พระสยามคือแพทย์บุคลากรสาธารณสุข วงเล็บอำนาจแบบอ่อนให้คุณมากกว่าโทษไม่มีหมอคนไหนฉีดยา ถ้าไม่ใช่จำเป็นจริงๆอ่ะฉีดยาให้ป้าฟองตายหรอก ใช่ไหมยกเว้นป้าฟองเนี่ยจะฟ้องจะขอให้ฉีดอ่าใช่ไหมเขาทำเพื่อรักษาคนทั้งนั้นขนาดรักษามะเร็งระยะสุดท้ายก็เพียรดูแลกันไปเขาเป็นพวกที่สั่งสมบารมี เรื่องของความเมตตาปราณี บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะคะเขาสั่งสมบารมีเพื่อที่จะได้ มีบุญไปอีกหลายภพหลายชาติก็ได้แสดงฝีไม้ลายมือให้คนไทยเห็นเป็นตัวอย่างที่องค์การอนามัยโลกใช้เป็นกรณีศึกษาคู่กับนิวซีแลนด์เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาหราประเทศเดียวเลย <laughs> ชื่นชม ถือว่ายิ่งกว่าได้เป็นพระยาคือคนไทยป่วยตายน้อยแล้วก็เป็นที่ชื่นชมยังมีต่อตอนต่อไปคุณวิเศษที่แฝงอยู่ซึ่งนั่งคิดเป็นเดือนกว่าจะคิดออกอ่ะเออแล้วมันเป็นผลดีทางด้านเศรษฐกิจด้วยวันนี้ป้าฟองไปก่อนนะคะว่าเข้าไปยี่สิบห้านาทีแล้วช่วยฟังกันคนละห้าครั้ง สิบครั้ง เออเปิดไว้ทิ้งไว้เออป้าฟองจะได้มียอดรายได้จาก YouTube <laughs> พูดแบบ แบบพูดเล่นๆนี่แหละเมื่อไหร่ เกินบำนาญเนี่ยจะมาบอกค่ะตอนนี้ยังรับบำนาญอยู่นะตื่นเช้าก็พอได้เงินนะแต่ถ้าได้เพิ่มเติมมาก็จะดีเอาวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ